Merry Christmas Kamearn ขายส่งสวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อม ต้อนรับกับเทศกาลคริสต์มาสนี้ใครที่กำลังมองหาเสื้อไว้ใส่ธีมคริสต์มาสกับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ แวะดูคลิปนี้ก่อน วันนี้จะมาแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยจ้า น้องมีชื่อว่าไหมพรมคริสต์มาส น้องเป็นเสื้อไหมพรมงานดีและการตกแต่งดีมาก ขอแอบกระซิบเลย รุ่นนี้อกยืดได้เยอะมาก ยืดเริ่มต้นได้ถึง 50 บวกบวกบวกเลยนะ ลวดลายใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เหมาะกับการใส่ในแก๊งเพื่อนคริสต์มาสนี้มาก ที่สำคัญมีพร้อมส่งในไทยแล้วจ้า ทุกคนสังเกตลวดลายของน้องดีๆนะ อยากจะบอกว่ามันจึ้งแบบจึ้งมาก จึ้งในการตกแต่งและเก็บรายละเอียดมาดีสุดๆ นี่น้องคนนี้น้องคิตตี้มีผ้าพันคอแถมมาให้ด้วย อยากบอกว่าคุ้มมากได้เสื้อแถมผ้าพันคอ